ไปยัดให้
โอ้
นี่นี่นี่ไปยัดให้
โอ้
นี่นี่นี่
โอ้ย หยังของเจ้าเนี่ย โอ้ เจ้าเตะของหยังไงเนี่ย
เดี๋ยวเอาอีก
ฮะ
เดี๋ยวเอาอีก
โอ้ย ฮะ
เดี๋ยวเอาอีก
โอ้ย
เอาอีก
โอ้
โอ้ บ่เข้าหูเว้ย มันจะแซ่บเนาะมื้อนี้เนาะ ครกสาก เครื่องก็เตรียมไว้แล้ว นี่เหลือตีนนี่ละ ได้ตีนแล้วมื้อนี้ กินตำตีนแล้วมื้อนี้ โอ้ย ตำดีๆ ก็นะ โอ้ย ขึ้นยากหน่อยมันเนาะ โอ้ย เรื่องมันเนาะมันเนาะ ไอ้ข่อย โอ้ย อันเนี้ยจักหน่อยมื้อนี้ เครื่องหลายมื้อนี้ โอ้ย ตำตีน ตำตีน โอ้ย ปาด เครื่องแหม บ่ผิดหวัง บ่ผิดหวัง แซ่บนัว อู้ ได้ปลาร้าดีสิล่ะ ปลาร้าแซ่บ ปลาร้าแซ่บ ปลาร้าอุดรเด้อ พุ้นน่ะ ฮอดจากเลียฮอดสากพุ้นล่ะ มันแซ่บหลาย โอ้ย ตีนไก่ลงละบาดเนี่ย โอ้โห เอา เฮมลงมาโหลดขี้ข้านเว้ย ล้นเอา ใหญ่ <laughs> ตีนใหญ่ โอ้โห กัดคือสิกบกัด กบกัด โอ้โห ตีน โอ้ย มื้อนี้ขออนุญาตเทใส่มื้อนี้ จัดผักก่อน ไปผักกระถินมากินมื้อนี้ โอ้ย พุ้นน่ะ ว้าว ป๊าด นี่หูแฮงบ่ค่อยดี โอ้ย โอ้ย จะเป็นหยังเฒ่าบุ โอ้ย
ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ โอ้ย ที่จะบอกเฮานี่แหม สาวอุดร
ไส
เฮาข้าวปุ้นมาให้ มาใส่
เฮาตำตีนมื้อนี่ โอ้ย
อีหยัง ตำขาอีหยัง มันเป็นตีน ตีนไก่เด้นั่นน่ะ เฮาข้าวปุ้นมาให้
เอ้า ข่อยบ่ได้เอาข้าวเปียกนั่นล่ะ เอ้า
ข้าวปุ้นนี่แหม ข้าวขาวนี่แหม
ข้าวปุ้น
นี่เอาไป ไป ไปกินน้ำแน่
เห็นว่าเป็นข้าวเปียกเนาะ
โอ้ย เจ้าก็ได้นี่
ข่อยทั้งสาวเด้อ หูบ่ดีเด้เลย
เจ้าก็จะเป็นเฒ่าจังซี่ล่ะ ได้ผัวเล็กน้อยก็เฒ่าไปทั่วทีปเนาะเจ้าเนาะ
โอ้ย ไผว่าผัวซัว
ไอ้สากให้เฮาเมี้ยนใส่นี่ เจ้าไว้ใส่นี่
เจ้าสิเอามาตำเฮาอีหยัง โอ้ย เจ้านี่บ่รู้จักความเนาะ
เอาอีหยัง
เอาไปเก็บตัวเนาะ สิมาตำเฮาจังไง โอ้ย
โอ้ย
สิมาเดใส่กัน สิมาตำกันจังได๋ โอ้ย
โอ้ย ตายแล้ว หูบ่ดีเนาะเจ้าเนาะ จะไปเฮ็ดหยังมา หูคือบ่ดีแท้เดี๋ยวนี้ ฮะ
ข้าวขนมเส้นหรือข้าวเปียกเนี่ย
ข้าวหนมเส้น โอ้ย เอา ได้หยังกินก่อน
แม่นออก ตำตีน นี่ตำตีนไก่
ตำตีน
แม่น
นมเส้นนมเส้น
นมเส้น
นี่ เออ เจ้าจะเป็นหูตึงเนาะเจ้าเนาะ
เฮาก็ว่าดังๆเนี่ยเฮาบ่ได้ยิน
นี่เส้นใหญ่ๆนี่
โอ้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 
เอาเอาเอาโอ้โหนะ
ครับ
อืมอื้อหือ
โอ้
ตีนเจ้านุ่มเนาะตีนเจ้านุ่มดีเนาะ
นี่หยังสิมาหามึงสินอีหยังเฮา
ตีนนุ่มตีนนุ่มโอ้ย
อ๋อ เออ มาทวงตีนสิน
บักนาวเอามาแต่ด้านไหนนี่
เอ้าเฮาบ่ได้ข้ามไปฝั่งใดได้ล่ะสิมาด่านได้อยู่หั่น
บักนาว
ฮะ
บักนาว
อ๋ออ๋อบักนาวก็ว่าชัดๆได้ไหมทั้งกิน
เจ้าเอาหยังไอ้คนหยังมาใส่โอ้ยเกินไป
คนอีหยังมันคนหมาบ่
โอ้ยบ่แม่นข้าจะเปิดตีนสินใส่นะ
โอ้ยบ่ให้ข่อยคักหลาย
ว่าจังสิได้ยิน
มันได้ยินลางเทื่อ
เจ้าก็บ่ได้มีซ้อนมีหยังเนาะ
ไผสิเอามาหยังเฮาเอาแต่สากเอาโคกมา
โอ้ยขี้ลายโพดดอกข้าวนมเส้นเนาะซื้อมาร้านนี้แจ่มเลย
ร้านนี้แจ่มเฮาบ่กิน
ร้านนี้มันแจ่มมันเฮ็ดดีมันแซ่บนะ
เฮาบอกแล้วเฮาบ่กินร้านนี้แจ่มเฮา
ย่านมันดีมันแจ่ม
จะซื้อมาร้านไหนนี่
มันแจ่มไหมมันแบบดีอ่ะ
เจ้าก็บอกว่ามันสัตว์เนี่ยอันทั้งกินทั้งอันเว้ามันสัตว์ๆเว้ามันสัตว์ๆโอ้ยเว้าบ่สัตว์ทั้งกินทั้งเว้าเนาะปานคนลิ้นไก่สั่นเว้ยไผสิมาได้ยินอยู่หั่น
เพิ่นเนี่ย ว้าบ่นเฒ่าหูตึงบ่เอาผัวเด็กน้อย
เจ้าของหั่นละเรื่องเว้าลิ้นไก่สั่นไอ้เมียเฒ่าหลายหั่นล่ะ
โอ้สิแม่นล่ะ
แม่นหั่นล่ะ
ได้เมียเฒ่าเลยเว้าบ่รู้เรื่อง
เออมันลิ้นไก่สั่นเด้
ผักกระถินเอามาได้ไสอะผักกระถินเจ้าเนี่ยเบิ่งเบิ่ง
เคยเบิ่งอีหยังสู้เรื่องที่เคยเบิ่งหยังเนี่ยอยู่ซื่อก็เบิ่งเบิ่ง
ผักกระถินเอามาได้ไส
ฮะอันนี้
ผักกระถินนี่เอามาได้ไส
โอ้ยเก็บมาแต่ทงพ่อใหญ่แหล่พู้นแหล้ว
ว่าแค่นั้นน่ะ
เว้าบ่รู้เรื่องผู้หนึ่งก็ลิ้นไก่
ย้อนว่าได้ผัวเด็กน้อยหูตึงหูหนวก
เว้าบ่รู้เรื่องนี่ล่ะก็อยู่ในลำคอพุ่นเนาะพระถือลิยินนำอยู่หั่น
เขายังได้ผัวเนาะเจ้านี่โพดได้ดอกบัดเฒ่ายังได้ผัวจังซี่ล่ะเจ้าน่ะ
ปะโถบอกเห็นสิบ่ได้เด้อ
อิหยัง
เขาตำแซ่บเลยเสียงสิว่ามันสมมันเข้มอยู่สิบ่เจ้าน่ะหึ
เขาบอกว่า ถามซื่อๆจังซี่ย้อนว่าหูตึงอะมันได้ผัวเด็กน้อยไอ้ผัวเด็กน้อยเขาเอาผัวเด็กน้อยจังซี่เจ้า
อิหยัง เจ้าหยัง
เจ้าหูตึง
เจ้าสิว่าตีนไก่มันน้อยจั่งใด เอาถามแนว
เอ้า
ตีนบักใหญ่ยังว่าตีนไก่มันน้อย มันน้อย มันน้อยอยู่ เอาสิมาจ่มอีหยังตีนไก่น้อย
ตีนไก่น้อยเด้
เอาเจ้าตัวเมื่อกี้ว่าตีนไก่มันน้อย ตีนไก่มันน้อย น้อยๆ อิหยังน้อยๆ
เขาว่าย้อนเจ้าหูเนี่ย หูบ่ดีเนี่ย หูบ่ดีจะเอาผัวเด็กน้อย ความหมายเอาผัวเด็กน้อย
อ๋อ
โคตร
ว่าอยู่ไส รูมเมท เจ้าบ่ฮู้จักบ่
รูมเมท
เออ
เออ เพิ่นว่าได้ยินดีขนาด
ยังว่ามันได้ยินลางเทื่อเจ้าก็ดังๆ ตั๊ว เว้าเอาลิ้นไก่ยาวๆ เว้าแหม เอาลิ้นไก่ยาวเว้า เอาลิ้นไก่สั้นเว้า มันบ่ได้ยิน ก็บอกอยู่ในลำคอ ว้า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 อยู่
โอ้ ตีนใหญ่เนาะนี่ นี่ อันนี้ตีนใหญ่ดี
ตีน
เออ
เออ เว้าแล้วก็ซี้นำสิแหม มันเว้าอยู่ในลำคอ เอาอยู่อัน ว่า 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 ไผสิไปได้ยินนำเนาะ ก็ยังว่าคนหูบ่ค่อยดี
หมดแล้ว
เอ้า สิมาพดจั่งใดอยู่หั่น มันบ่ฮ้อน สิมาพด พด พดอิหยัง
สด สด
อ๋อ สด ง่าย
อืม
แต่ง่ายเนาะ เว้ากินกับคนลิ้นไก่สั่นเนี่ย
โอ้ย
รู้เรื่อง
เอ้า คนหูหนวกแม่ง โอ้ย เฒ่าหูหนวก โคตรละ ไข่ดอก ตำแซ่บอยู่ดอก
เอ้า บ่แซ่บ
นี่
เจ้ากินตั้งหลาย เจ้ายังว่าบ่แซ่บอยู่ซะบ่
เพราะว่าไข่อยู่ เจ้าตำแซ่บอยู่ดอก
แซ่บ
ถึงจะกินเฒ่า ตำเฒ่ามันแซ่บกว่า แซ่บอยู่
ว่าตีนไก่เฮาเฒ่า
ถึงเจ้าสิเฒ่า เจ้าก็ตำแซ่บซื่อๆ เฮาว่าน่ะ
เมื่อกี้เจ้าว่าตีนไก่เฮาเฒ่า มันสิเฒ่าจั่งใด ตีนไก่วัยรุ่นแน่นี่ ตีนไก่วัยรุ่นเนี่ย
ก็ตีนไก่วัยรุ่นล่ะ มันแซ่บ มันแซ่บ เข้าใจบ่
เมื่อกี้คือว่าตีนอันไก่เฒ่า ไก่เฒ่าว่าซั่น เอา
ถึงที่เจ้าอายุหลายเนี่ย เจ้าก็เฮ็ดแซ่บ เฮ็ดกับข้าวแซ่บ เข้าใจบ่
เอาไหมดู เอาไหมดู เจ้าเว้าลิ้นไก่สั่นทั้งกินเว้ย ข่อยก็เลยว่าบ่ได้ยิน
ถึงเจ้าสิเฒ่า เจ้าก็เฮ็ดกับข้าวแซ่บ
อ๋อ
โอ้ย
คุยกับว่างามมากอะ
จะงามอยู่ไส เอา คือได้ยินบัดนี้ โอ้
มันแว่วมาตำหูเลยเมื่อกี้นี่ เออ
โอ้ ตายแล้ว
เขาสิทายเจ้า เจ้าว่าไก่ตีนไก่นี่มันไก่ตัวผู้หรือตัวแม่
ไก่ตัวผู้
เอ้า ฮู้ได้เด้
หยัง
ฮู้ได้เด้ไก่ตัวผู้
เขาจะไก่ตัวผู้เฮ็ดเบิดล่ะ
เอ้า ไก่ตัวแม่ก็มีได้ล่ะ เห็นบ่ บ่รู้จริงเด้นี่ บ่รู้จริงเด้
ตัวผู้ขาใหญ่
ตัวแม่ก็ขาใหญ่กัน
ขาเฒ่า เรื่องน่ะ ขาเฒ่า
ง่าย
เอามีปูพร้อมบ่นี่ ตำปูแถม
เอา สิเป็นหยังเนาะ ตำรวมเนาะ
โอ้ย
เจ้าก็ดังๆ เนี่ย เจ้าเว้าแนวลำคอ เจ้าเซากินก่อน เจ้าเซาหย่ำก่อน เจ้าน่ะ
บ่แล้ว
เซาหย่ำ
เซาเฮ็ดหยัง
เอา เซาหย่ำแล้วค่อยเว้าเลยแหม บ่ค่อยได้ยิน
กินซ้ำนี่บ่พออยากเขาดอกนี่ เดี๋ยวก็เบิด
เจ้าสิมันอยากหยังอีก กินคาปากอยู่ หาอยากนั่น จ่มอยากนั่นอยากนี่ คือ
โอ้ย กินเนี่ยมันบ่พอสิสัก บ่พอดอก เดี๋ยวกินเบิด เดี๋ยวก็กินเบิด
ข้าเขียวอยู่ใช่ปะ ผู้กำกับจะสั่งอีกเด้อ ตีนไก่เด้อ ลิขสิทธิ์หลุด
ทั้งแซ่บทั้งกินยาก
ของแท้เนาะ มันเผ็ด เขาบอกแล้ว ตำเผ็ดๆ เสียมันแซ่บ
เบิ่งน้ำจะเลย คุณน่ะ ป๊าด ตีนไหม ตีนเนี่ย
มันบ่สุกซะบ่
ฮะ
มันบ่สุกซะบ่
โอ้ย
จะว่ามันบ่สุกบ่
มันบ่สุกจังได๋ ตีน มันตีนใหญ่เพีย ซ้ำหน้า อยากได้ตีนอยู่บ่
<laughs> แปลว่าว่อนเด้นี่ แปลว่าว่อนเด้นี่
เอ้า
ว่าบ่รู้เรื่องนี่ ว่อนเด้นี่
เจ้าน่ะบ่รู้เรื่อง เขาเว้านี่บ่รู้เรื่อง
มาก็อันนั้นเนาะ เว้าก็เว้าอยู่ลำคอพุ้นเนาะ
<laughs>
ไข่ปัว
แซ่บอยู่เนาะ แซ่บ ของเจ้าทำแซ่บดี
แซ่บจังได๋ ถึงมือเขาเนาะ
โอ้ย
ขอดูดหางอีปูนะ
ปูมีหางดิ
จักแล้ว แต่เจ้ายังมีหางเนาะ
หยัง
เจ้ายังมีหางเนาะ
มันก็
โอ้ย เจ้าพาแมงวันมาแน่นี่นอนเนาะ คันอยู่ทุ่งนายังมีแมงวัน สิละแมงวันมันมักตอมผู้ชาย
ผู้ชายหยัง ผู้ชายหยัง เว้าดีๆ เด้อ หูบ่ดี เว้าบ่ดีเด้อเจ้า
ว่าแค่ว่าหูตอมผู้ชายเท่าล่ะ ยังบ่ได้ว่ามันไปหาผู้ใดล่ะ
เงินตอมขี้
เอ้า เอานะบอกเองได้ล่ะ บ่ได้เว้าได้ล่ะ ว่าตอมขี้ แซ่บ
เขาบอกแล้ว เขาบอกแล้ว สาวอุดร เขาบอกแล้ว
ย่อยความได้
ฟังเขาบ่เนี่ย เขาบอกแล้ว เจ้าตำนี่มันบ่สะสาด เห็นบ่ มันบ่สะสาด มันเบิดแล้ว เห็นบ่ มันเบิดแล้ว
จนเบิดแล้ว ยังว่าบ่ทันสาด ทันสาดอีหยัง ตำอีหยังบ่ทันสาดอีหยัง ตีนไก่อีหยังบ่
เขาบอกแล้ว มันหน่อย มันบ่พอเฮาดอก มันบ่สะสาดเฮาดอก
เจ้าบ่ได้ เจ้าคนจะเบิดแล้วเนาะ โอ้ย เว้า
กะตีนไก่มันหน่อย มันน้อย มันบ่สะสาด มันบ่พอสิกินเฮา
ยังว่าตีนไก่เฮาน้อยอีกบ่นี่
เอ้า
มี คัดมามีแต่พิเศษตีนมาแค่นั้น
โอ้ย
เดี๋ยว ได้ตีนใหญ่ยันบ่
จัดนี่
เออ ไปจัดไป
โอ้ย นี่ นี่ โอ้ย หยังของเจ้าเนี่ย โอ้ย หยังของเจ้าเนี่ย โอ้ย เจ้าเตะของหยังเนี่ย
เดี๋ยวอีก
ฮะ
เดี๋ยวอีก
โอ้ย ฮะ
เดี๋ยวอีก
โอ้ย
เดี๋ยวอีก
โอ้
โอ้ บ่เข้าหูเว้ย